Good morning ค่ะ ปากแดง
ดิฉันก่อนเหรอคะอ้าวนึกว่ากล้องหน้าดีๆ
มาตามสัญญานะคะ
ค่ะ
สลับกล้องกัน โอ้โห เหม่งมาก <laughs> ตอนนี้เรากินข้าวเช้ากันอยู่ที่สนามบินก่อนที่จะไปขึ้นเครื่องนะคะ เช็คอินเรียบร้อย <coughs> ตอนนี้มี8คนค่ะ เย้เย้เย้ ดูความสดใสของคุณจิ๋วนะคะสลับกล้องค่ะ
ค่ะ
นี่ทานอะไรเป็นอาหารเช้าคะ
เฮ้ยค่ะ
อาหารเช้า 3
อาหารเช้าค่ะ
ขอ2 เมตร
เอาไปเลยค่ะ นี่นะคะอุ้ย
พี่นิวพี่จิ๋วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
89 คนแล้วค่ะ รวดเร็วมากเลยเธอ เวลาเจอนี่ที่รักออนไลฟ์เธอก็ เข้ามาดูบ้างนะ
อ่า
คู่นี้เขาแบบว่า ทำอะไรไม่เยอะหรอกแต่ก็ไม่มีอะไรทำ <laughs> จ้ะ วันนี้เราก็จะกินน้ำพริก
ไม่ใช่ละ
มาที่นี่ก็ต้องกิน ข้าวมันไก่ ที่หาดใหญ่ อันนี้เอาจริงนะเนี่ยฉันกินจริงๆนะ
ได้ได้
เอ้ยเขาบอกว่าได้ด้วยอ่ะเม็ดนึงต้องแพงแพงหรือเปล่า เพราะว่าสารสกัดเขา
ตอนหน้าสื่อตอนหน้าสื่อได้
ต่อหน้าสื่อนะ
หลังไม่อุดหนุนด้วย
อ้าวตายละ
<laughs> อ่าดีค่ะนี่คืออะไรคะ <laughs> ทำไมเราทำแบบนี้ในแฟนเพจ
อ๋อ อันนี้คือไลฟ์สไตล์ใช่ไหม
<laughs> ไลฟ์สไตล์ไลฟ์สไตล์
กินก่อนกินก่อน วันนี้ว่าง <laughs> พรุ่งนี้ทำอะไรอ่ะ BFF ใช่ไหม
ไม่ใช่พรุ่งนี้มี
ทำอะไร
ไป
จิ๋วบอกว่าไป
มีคนบอกว่า
<laughs>
งานขายของก็มา <laughs> นิดหน่อยค่ะนิดหน่อยต้องขยันนิดนึงเราตั้งใจทำเราก็ต้อง
ขาย อะไรอ่ะ
active
เมื่อกี้เป็นไลฟ์สไตล์อะค่ะ
ค่ะ
ทำโดยแบบ ก็คือเป็นเรื่องจริงในชีวิตจริง
มีคนบอกว่าพี่นิวจ่ายตังค์ด้วย ไม่เป็นไรเดี๋ยวของมา trade กันก็เอาของ brand new มา trade ทางนี้ได
Brand new ตอนนี้ brand new การกุ
้เอ้ามีเสื้อของการกุศลนี่ไงคะ
การกุตลอดค่ะตอนนี้ขายไม่ขายขายเพื่อการกุอย่างเดียว
เห็นไหม
เสื้อ
หมด
เสื้อ
หมดไปแล้วใช่ไหมคะรับออเดอร์
อ๋อเขาสั่งรับออเดอร์ถึงเมื่อวาน
ค่ะ
หลายร้อยตัวนะคะขอบคุณค่ะ
เย
เดี๋ยวเราจะเอาเงินไปบริจาคอีกทีนะคะ
้ tie-in สุดๆแน่นอนสิคะแฟนเพจเราก็เต็มที่ เออ
มีอะไรอีกล่ะ ตอนเนี้ยเศรษฐกิจก็อย่างนี้นะ
เพราะมันทำผมทรงนี้แล้วมัน
เราก็สามัคคีกันไว้เราก็มีอะไรก็
ช่องทางการซื้อ
เราต้องแบ่งปันกัน
มีทางไหน ซื้ออะไรอะคะ
ซื้ออะไรดีคะ
ไม่ตาย ใครเนี่ยอยากกินมะม่วงเบาคืออะไรคะคุณ
บอกกินมะม่วง
มะม่วงเบามะม่วงเบาคืออะไรมะม่วงเปรี้ยว
มะม่วงเบาเป็นมะม่วงเล็กๆดอง
ลูกเล็กๆใช่ไหมคะ ท้องแน่ๆมันเบา
แล้วมันไม่หนักมันเบาเหรอ มันเบาจริงเหรอ
เบาไหม ขอบใจอันนี้
เป็นโลอยู่
ไม่รู้จริงหรืออะไรคะ
กินเหรอ
นี่ออร่าดีมากค่ะ
ตัดกล้องสลับเป็นกล้องสองค่ะ
เออ ดูยังไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่นะคะ
ดูสิ นี่คืองานดูโอ
นี่คือดีมาก ไม่ได้ตั้งใจนะคุณ แต่ว่าเราก็จะเอาออกมากินปกติของเรานี่แหละ เดี๋ยว
ที่
อะไรคะ อะไรคะ
ค่ะ
อะไรคะ อะไรเหรอ
ถามว่าที่กาญจนบุรีไม่มีคอนเสิร์ตบ้างเหรอคะ
อ่านไป
อยากมีคอนเสิร์ตค่ะ เดี๋ยวรอติดตามนะคะ
ค่ะ
ว่า อยากไปกินแกงป่ากาญจนบุรีมากเลยค่ะ
นี่ใส่กินเหรอ
ใช่ค่ะ พี่จิ๋วออกกล้องบ้าง ออกแล้วค่ะ
ไม่ออกแล้วค่ะออกแล้วค่ะแต่ไม่ได้อ่านไง
เหรอ
เข้าใจละก็แบบมองกล้องแบบงงๆ
ค่ะครูอิงเสื้อเกี่ยวกันไหมสวยมากค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ นี่ไงในแฟนเพจของเจอนี่ใช่ไหมคะอะไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ผู้ชายทานได้ไหมคะพี่จิ๋ว
ได้สิคะ ได้สิคะพรีเซนเตอร์จะเป็นผู้หญิงแต่ผู้ชายทานได้ใครที่อยากดูแลผิวก็ทานได้หมดเลย
ค่ะ ลูกสาวก็ทานได้ค่ะ
ค่ะ ยาไม่มีanti ใดๆ
เคล็ดลับของ Big Boss Riora
เออเสียดายมากเก็บกล่องไว้ในกระเป๋าค่ะ
หนูปัดค่ะหนูปัดวงไทยค่ะกินยาลดความสวยเหรอคะไม่ใช่ค่ะเป็นการเพิ่มนะคะ
เออไม่ลดสิคะเราไม่ลดค่ะ
เราไม่ถอยหลังนะคะ
ใช่ค่ะเราต้องเพิ่มความสวยนะคะจุดนี้
ใช่ ค่ะ
ค่ะ ตายมีการเช็ดโต๊ะ
แก้เขินค่ะแก้เขิน
เออ
อ้าวป้าโอมาจอยแล้วค่ะสวัสดีค่ะป้าโอค่ะเห็นป้าโอวันนี้ทำอะไรค่ะตอนเช้าแซ่บมากนะคะ
เย่
พี่จิ๋วทำอะไรคะ
เช็ดโต๊ะค่ะ
คุณเฟืองเห็นไหมเห็นไหม
ค่ะ
นี่คือ character คุณเฟืองจริงๆค่ะ
เออจริง ไปยุ่งวุ่นวายกับเขาคือ
เบสซี่ เบสซี่นี่ค่ะ
ค่ะ
ป้าโอบอกว่ารักเอ็นเจ
เย่
อยากเห็นหน้าเบสซี่จังตัดสลับกล้องค่ะ
อ่า
ตอนนี้เราจะไลฟ์กันอีกประมาณ8 ชั่วโมง เราอยากกินกาแฟ
150นะคะ
ดีค่ะดีค่ะอ๋อฝากประชาสัมพันธ์ได้ไหมใครไปกดไลค์ที่เจอนี่ที่รักนะตอนนี้เหลืออีก30กว่าคนนะเราตั้งใจว่าครบ
อะไร
6,999 คนเนี่ยเราจะแจกเสื้อหม้อห้อมอีก1ตัวเพราะว่าตอนนี้เราเหลืออีก2ตัวเท่านั้นเราไม่ผลิตเพิ่มด้วย คนที่ถือกล้องอยู่ตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้
ค่ะจริงค่ะ เปลืองค่ะ
มีอีก2ตัวไปกดไลค์
บอก จะเก็บให้ไม่เก็บค่ะ มีคนสวัสดีฝากสวัสดีพี่แพนด้วยพี่ป๋องนะคะเฮ้ยเอาเข้ากล้องเลยค่ะ
ไปกดไลค์นะคะอีก 30คนเท่านั้นค่ะนิวจะแจกเสื้อหม้อห้อมแล้วนะคะ
ค่ะ บอกวิธีฝึกเสียงให้สูงอันนี้คือไม่ได้เกี่ยวกับที่แจกเสื้อมาห้อมเลยนะคะ
ไม่แจกไปซื้อเสื้อหม้อห้อมสิคะ
โอเคค่ะนี่เคล็ดลับ
ไม่ใช่ซื้อ ไปกดไลค์สิคะ
รักษามาตรฐานเสียงตัวเองยังไง
รักษายังไงก็อยากหาคำตอบอยู่นะคะตอนนี้ก็มีคำถามเหมือนกัน ช่วงนี้ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าอยู่ในภาวะ เป็นภูมิแพ้ต่างจังหวัดและภูมิแพ้กรุงเทพ
ค่ะ ก็คือภูมิแพ้นั่นเอง
เป็นภูมิแพ้กำลังหาใครมียาดีๆมาบอกด้วยนะคะ มันเป็น โรคที่นักร้องไม่อยากเป็นนะคะ มีคำถามจากทางบ้านอีกไหมคะ
ตอนนี้
อย่างเงียบค่ะอย่างเงียบค่ะถามมาค่ะ
นาทีทองค่ะมีอะไรขายให้หมดแน่สิคะ
ค่ะ
เดี๋ยวรอ ธุรกิจใหม่ออกก็จะ คิดละแบรนด์นิวฟิลกูด
นิวกูจะทำอะไรเดี๋ยวลองดูนะคะติดตามดูนะคะ
พี่นิวไม่สบายหรอคะนิวเสียงเป็นหวัดมากๆ
เป็นอย่างนี้มาปีหนึ่งละ
เน็ตนูโวค่ะคุณเน็ตนูโว
แนทนูโวไอแนทสวัสดีเจ้า
วันก่อนเห็น Happy Birthday
ค่ะ
น้องจิ๋วด้วยขอบคุณนะคะ
นะคะ
ขอบคุณ FC ด้วยนะคะที่อวยพรให้ใน วันเกิดเนาะ
ขอบคุณค่ะวันเกิดจิ๋วค่ะ
ใช่ค่ะแต่เป็นหน้านิวนะคะ นี่ก็เป็นภูมิแพ้แพ้ความน่ารักของ NJ
ปักหวานน่ะ
เมื่อไหร่จะแต่งงานครับพี่นิว
เราเลือกได้ใช่ไหม
ไงล่ะ
ถามงี้แล้วต้องคิดละ
ตอนนี้146ค่ะปีหน้าจะมีกิจกรรมเกี่ยวกันไหมอีกหรือเปล่าครับอ๋อ
มีค่ะ มีค่ะ หรือเปล่าคะ
อย่ามาถามฉันค่ะร้านคุณค่ะ
ทีมงานก็ปลุกปั้นกันมาแบบว่า
เกี่ยวค่ะ พี่ตาย
สอง
มีบอกว่าผลิตครีมเปลี่ยนสีผมค่ะธุรกิจใหม่อย่านะคะอย่านะคะมีในหัวนะคะ อย่านะคะพูดตรงๆค่ะเออ
เดี๋ยว เป็นพรีเซนเตอร์ก่อน
พี่จิ๋วเข้าทวิตบ่อยๆนะเข้าอยู่เข้าทุกวันค่ะแต่บางทีไม่ได้แบบ
คุณจิ๋วเขาเข้าค่ะ
ค่ะ
ไม่แสดงตัวด้วยค่ะ
เออปวดข้อมือไปหมดแล้วเนี่ย
ไม่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมา เจอกับแฟนคลับทางนี้บ่อยๆนะคะเพราะว่างานเราก็ไปอยู่ทางกองทงกองถ่ายเนาะ
ค่ะ
<laughs> อาจจะไม่ได้มาเจอกันตามอีเวนต์
บอกว่าพี่นิวพี่จิ๋วใครแต่งก่อนกันครับ ตัวเธอ
<laughs> จิ๋ว แล้วเหรอ
จิ๋วมั้ง มีอะไรบ้านปงแวบๆนะคะอ่านไม่ทันบอกว่าข้างหน้าอยากไปเกี่ยวด้วย
ตอนนี้อากาศดีมากที่แบรนด์นิวฟิลกูตรงนั้นคือแบบว่าอากาศลมเย็นมากแล้วก็ถ้ากลาง เห็นว่าช่วงเมษาถนนเส้นบ้านปงจะเป็นแบบว่าดอกสีเหลืองทั้งแถบ เจอกันช่วงหน้าร้อนด้วยนะคะ
ค่ะ
ถามมาค่ะ
ชอบสีผมพี่นิวแอนเนตบอกพี่จิวก็ขายของตัวเองตัวกะ
อ่ะมา
ขายแล้วค่ะหนึ่งรอบค่ะ
ตัดสลับค่ะอันนี้มา157ค่ะ
ค่ะทำไม ลดลงหรือเพิ่มขึ้นคะ
155อ่ะลดเพิ่ม
อ้าว คุณคะทำไมหน้าเป็นหน้าดิฉันแล้วคุณออกกัน
เรา รู้สึกว่า คนที่เข้ามาแล้วออกไปเนี่ยคือไปแชทแล้วเดี๋ยวกลับเข้ามาอีก
อ๋อเหรอ
ประมาณเนี้ยเราเคยเป็น
อ๋อ อ๋อ
เหมือนแบบเราดูอยู่แต่มีคนแชทอะไรเข้ามาแล้วก็
อ๋อออกไปแล้วเข้ามาใหม่
ออกไปแล้วก็กลับเข้ามา
อ๋อเป็นความรู
อ่ะเห็นไหม 149ลด
้ ไม่โอเคนี่ไม่โอเค
<laughs> สวัสดีค่ะพี่นิวิจิ๋วอยากไปบ้านปงอีก
อุ๊ยฉัน ก็ดูในนี้สิฉันจะได้อ่านได้
อ๋อใช่สิคะ
อ้าวทำไม
เออ สองสาวสามารถแชทกับเราได้
นะคะ
เมื่ออยากเจอตัวจริงจังเลยเมื่อไหร่จะมาชลีคะ
ชลลีเหรอคะ
<laughs> เลยอ่ะ น่ารักอ่ะ
ชลลียังไม่มีเลยอ่ะมีแต่
เออ
หัวหินอ๋อเอ๊ะดินอยู่ไหนเอ่ย
ฮะจะไปแล้วเหรอ
มัน boarding 15:05ตอนนี้มัน 10 14:04เลือกที่เช็คอินจะขอไปกำกับภาษีป่ะ
อ่ะ อ๋อ
เอาเปล่าของนิวอ่ะใช่ไหม
เขาถามว่า
อะไรคะ
พี่จิ๋วกินอะไรถึงสวยคะ
อีกแล้วอ่ะไม่อยากพูดเลย
ไม่อยากจะเมาเลย
เออ โอ้นี่ไง อ่า พี่จิ๋วกินอะไรถึงสวยมีไหน อ๋อพี่จิ๋วไม่อยากขายลิปสติกบ้างหรอ
นี่ไงคะ เปียนุสเสือจงพูจอยแล้วอะ
อ่า
ปอมแปมฝากสวัสดี
พี่แพนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อารอนอารอน
แอบดูไปด้วย
พี่แพนจงตื่นโรบินสัน
แก๊งกินกล่องแก้ว
ยิงกล่องแก้วค่ะ
ปีใหม่อยู่กรุงเทพค่ ปีนี้ ตามคิวใน Facebook เลยดู คุณพี่
จำป๋อมแปมได้ปะ
แต่
ที่เขาเคยพาไปจีนอ่ะป๋อมแปมที่อยู่ลอนดอนเขาฝากสวัสดีมา
จำได้จำได้ เออ
ค่ะ
เมื่อกี้ที่ทักในนี้
ป้าเบสแม็กนันจอยค่ะ
ลีออร่าค่ะใครคะคุณโอคุณอะไรเนี่ย
โอ้ อ๋อป้าโอป้าโอ
อ่ะพ่อโอเหรอฮะโอ้ อุ้ยตายแฟนคลับตั้งแต่พี่จิ๋วยังฟันไม่เข้า
ฮะ ตอนนี้ก็ฟันไม่เข้าเลย
ฮะ
หนังเหนียว
<laughs> ยังไม่เคยเจอพี่จิ๋วเลยอยากเจอ
ก็ของเธอเร็วกว่าฉันอีกอ่ะ
ฮะเหรอ
เออ
ซื้อ DVD คอนเสิร์ต BFF มาแล้วดีค่ะได้ดู เบื้องหลัง
เห็นไหมคะคุณเฟื่องก็ต้องจ่ายตังค์นะคะ
ค่ะ
อุ๊ย164แล้วค่ะ
เบอร์โทรที่บริษัทเบอร์อะไร
ไอ้ อ้าวเบอร์โทรค่ะ
พี่แพรถูกจัง
แป๊บนึงนะคะช่วงนี้
ใส่ตรงนี้ใช่ไหม นี่
พี่จ่ายไปแล้วนะ
อ้าวเหรอคะ
นะ
โอเคไม่ได้คิด เอาเป็นหน้าพี่
ทรงผมนี้ได้แต่ใดมาบ้าเป็นทรงประจำตัวอยู่แล้วอยู่ชอบมวยผม
เบสแม็กนันไก่ทอดหาดใหญ่ค่ะ
ที่กรุงเทพก็มีนะคะน้อง
เฮ้ยไก่
พี่วัน
เบส
ไม่กินไก่ทอดหาดใหญ่เราจะกินปากเป็ดของเมลาโชลี่อ่ะ
ไปเอามาตรงไหนอะเพราะมันไม่ได้ไปขึ้นหน้า เม
เฮ้ยไม่อยาก tie-in เลย
อ๋อหนูเข้าไปดูที่ location นั่นสึกพันทิป
นี่ไงชมยันกระเป๋าตังค์นะคะ
อะไร ไม่เป็นนะผิดความคิดเด็ก
อยากเห็นกระเป๋าตังค์พี่นิวไหมคะเน่ามาก
ทำไงนะนี่
ป้าจิ๋วจ่ายเองเลย
ร้อย แน่นอนสิคะ
ซีรีส์แบ็คเฟนสนุกมากขอบคุณค่ะ พี่นิววันนั้นไม่คิดว่าพี่จิ๋วจะไปด้วยวันนั้นติดงานพลาดเลย
เอามาแล้ว
อ่า
เขินๆน่ะ ทำท่าแบบ เขินๆอยู่
เราต้องบอกว่าต้องขอโทษด้วยที่จัดงานแบบว่าไม่ได้ว่าไม่ได้ตั้งใจว่าไม่ชวนนะคะแต่ว่ามีเวลาในการประกาศน้อยมาก ไม่ใช่อะไรเธอฉันไม่กล้าประกาศเพราะว่าฉันอาจจะไม่มีตั๋วเครื่องบินมาก็ได้ <laughs> ฉะนั้นในการประกาศก็อาจจะสั้นนิดนึงไม่เป็นไรปีหน้าปีนี้เราเห็นแล้วว่ากิจกรรมมันน่ารักแค่ไหนเดี๋ยวปีหน้าเราจัดอีกนะคะ พี่จิ๋วขอท่าเซ็กซี่หนึ่งท่าเอ้า
เฮ้ย
บ้าเหรอ แค่ยิ้มมันก็เซ็กซี่แล้วนะคะคุณคะ
บ้าจ้า
บินกลับกี่โมงพี่นิวกำลังจะกลับแล้วค่ะ
บินแล้ว อินเทอร์เน็ตแรงตกไปหน่อยนะคะ
เดี๋ยวต้องไปบอกผู้บริหารบอกเราทำอะไรไม่ได้จริงๆ <laughs> นะคะ แต่นี่ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้เราได้ใกล้กันแล้วนะคะ จะช้าสักนิดนึงกระตุกสักหน่อยไม่เป็นไรเนาะ
ก็อ่านคอมเมนต์กันไปนะคะ
ค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเรามีอันนี้ด้วยนะคะฝากติดตาม
อะไรคะ
วันที่ ที่เราจะไป แต่15 เดือนนี้ที่เราจะมี
ไป
ไปโปรโมทละครแต่เรายังไม่ชัวร์นะ เดี๋ยวเราอัปเดตอีกทีนึง เนอะ ที่ญี่ปุ่นชัดค่ะ เซไฮจากญี่ปุ่นนะคะ
ใครอะ
เสื้อพี่จิ๋วสวย เอ๊ะ
ขายไหม
เธอรู้ทันใช่อีกแล้ว
ไม่กล้าเข้าไป
โอเค เดี๋ยวเราเปิดIG
โอ้ย
ช่องทางสำหรับเสื้อผ้าของเรา
เอามาละ
<laughs> คือตอนนี้แน่นมากเลยค่ะของเนี่ย
พี่ลิซ่า โหชื่อมวยโหดกระโดดเตะเต่า <laughs> นั่นชื่อน่ารักจัง
MV ในจุกลงเมื่อไหร่เจ้า
มีอะไรอ่ะ
น่าจะปีหน้านะคะ165แล้ว
กดพี่จีตั้งแต่เดอะดาวหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
นะคะ
เมื่อวานก็มีคน ที่งานบอกว่าเชียร์ตั้งแต่ The Star One นะ เมื่อไหร่ป้าเพิ่งจะเปลี่ยนลุครอติดตามค่ะ
อันนี้แค่2เองเดี๋ยววันอังคาร นี้นะคะ จะได้เจอกันอีกแล้ว สามทุ่มครึ่ง BFF นะคะ ไม่อยากจะเมาเลย เดี๋ยวเราจะ move แล้วนะคะ gonna move now ฮะ รอ5นาทีอ่ะได้อีก5นาทีนะอยู่ เราเจอที่เฟก29นะคะ
ทำไมนิวยังไม่เข้ากล้องไม่พร้อมเลย
นี่ไง ดูสิ ทำผมเยอะลูกผมขาดเลยนะฮะ ลูกเยอะเชีย
ขอเสื้อเชิ้ตและเสื้อไซส์ใหญ่แบบ XXL
ตัว XXXXL เหรอ ตอนนี้เขาจะเปิดรับอยู่ไหมนะไม่รู้นะเธอ ทีมงานฉันก็แบบว่า มีกันอยู่ไม่กี่คน <laughs> ทีมงานฉันน่ารักมาก ทำงานกันดึกดื่น เพื่อที่จะมาเปิดรับออเดอร์สำหรับ เงินบริจาคซื้อเสื้อนะคะ ร้องเพลงค่ะเจ้ เดี๋ยวสิคะนี่คุณ <laughs> เช่าอยู่เลย คิดถึงนะคะ ผมพี่นิวมีกี่สี เยอะเหรอ ผมพี่นิวมีกี่สี
คุณบอกว่าเสื้อเกี่ยวกันไหมจะได้ก่อนปีใหม่ไหมคะ
ได้สิคะได้สิคะ <laughs> พอเราปิดรับออเดอร์ไปแล้วเราจะรีบแพ็คแล้วค่ะ ตอนนี้มี100 กว่าตัวแล้วมันก็เหนื่อยในการแพ็คแต่เราจะทำให้ทุกคุณได้ใส่กันนะคะ เดินทางปลอดภัย สวยจังครับพี่ขอบคุณค่ะ ตัดสลับนะคะ ตัดยังคะกล้องหนึ่งพร้อมยังคะ <laughs> เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ใน
ฉันเหรอ
ใช่
ความง่วง เริ่มง่วงแหละ
เดี๋ยวไปนอนบนเครื่อง
181
โอ้อยากจะได้ถึง200
เพื่ออะไรคะ
เพื่ออะไรไม่รู้
ชอบแบบคุณแม่อ่านทุกคอมเมนต์เลยพี่นิวดูแลสุขภาพ แต่ตอนนี้ของเราทำไม
ไม่ต้องจอง
ค่ะ
มีขายตามร้านทั่วไป
เรียกชื่อหนูหน่อยนะ หน่อยนะ
มันก็บอก
เสื้อมอห้อมใส่สบาย
ใช่คิวนะ
เดี๋ยวอาจจะทำเสื้อหม้อห้อมอีกนะคะ แต่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เสื้อหม้อห้อมนี่ต้องขอบคุณพี่ไนท์ที่แพร่ด้วยนะคะ อุตส่าห์ส่งมาให้พวกเราได้สกรีนกันนะคะ อู้กับเมืองน้อยเหรอ นั่นแหละไอ้แนท ลูกใหญ่หรือยังเจ้าใครฟังกับเมืองวะอ่ะลูกใหญ่หรือยังเจ้า <laughs> ก็เติงหาไอ้แนทน่ะมาเมื่อใดจะได้เจอ แบบนี้อร่อยค่ะ เฟื่องเฟื่องเฟื่อง <laughs>
มีสิ่งที่แปลกๆนะคะ
เป็นอย่างนี้ทั้งปีเลยค่ะคุณคะ บอกเลยว่าใครมียาดีนะคะ มาบอกนิวนะคะ เป็นภูมิแพ้ค่ะ กระแสดีอย่างนี้ เดี๋ยวทำอีกนะคะ แต่เสื้อหม้อห้อมดีมากมันบาง แล้วก็เป็นเนื้อที่ดี ดีงามไม่ร้อน มาเชียงใหม่เมื่อไหร่อ่ะ รออีเวนท์ทีนะคะ ปะ อ๋อยังไม่ได้ หัวหิน24 ธันวาชื่อร้านอะไร บลูพอร์ต เป็นร้านเหรอ ใช่ มันเป็นลานกิจกรรมของห้างเลย เป็นเวิร์กอะ มี นะคะ น้องเป็นเซลล์ที่นี่ที่ไหนคะ บิมซ่าฝากเที่ยวที่ญี่ปุ่นด้วยนะคะ
จ้ะ
<coughs> เดี๋ยวนะครับ จะไปแล้วค่ะ เราจะทำการ bye bye แฟนคลับแล้ว
ง่วงมากเลย
<coughs> โอ้โห ขอบคุณค่ะ ปะ จะให้ทุกคนไปส่งขึ้นเครื่อง โอเค ทำการ bye bye เย้ bye bye นะคะ ขอบคุณนะคะ เจอกันนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาไลฟ์ใหม่ เดี๋ยวจะบอกว่าจะมาไลฟ์กี่โมง